ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Get Ready with Me นะคะ วันนี้อีฟจะไปงานของ L'Oreal เป็นงานผมซึ่งธีมของเขาเนี่ยเป็นสีชมพูและอีฟเป็นคนที่ไม่มีเสื้อผ้าสีชมพูเลยมีน้อยมากแบบทั้งตู้มีอยู่2ตัว3ตัวอย่างเงี้ย แล้ววันนี้อีฟก็ไม่ได้สระหัวเพราะว่าอีฟสระหัวทุกวันไม่ได้เดี๋ยวสีผมมันจะหลุดหมดนะคะอีฟต้องสระแบบวันเว้นวันอะไรเงี้ยแล้วแบบ <gasps> โอ้ my god หัวเหนียวมากและคือวันนี้เป็นงานผม <laughs> ก็เลยเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะว่าในวันที่ไม่สระผมเนี่ยมีวิธีจัดการหัวยังไงนะคะ ขั้นแรกนะอีฟก็จะฉีดอันนี้เป็น dry shampoo นะคะ อันนี้ของ Toni and Guy อันนี้ดีมากนะมันจะไม่เป็นขาวๆเนี่ยเห็นปะ แต่ว่าอาจจะซื้อยากหน่อยนึงต้องไปซื้อตามร้านที่แบบเขาใช้ผลิตภัณฑ์ Toni and Guy อะไรเงี้ย โอเคแล้วก็จะฉีดฉีดฉีดลงไปก็ขยำขยำแต่ว่าต้องเบาๆด้วยเพราะว่าเดี๋ยวรังแคมันจะกระจายออกมา ต่อมาอีก็จะฉีดปลายผมเพราะว่าทำไมเสียงแหบ <laughs> เพราะว่าปลายผมมันจะแห้งมากดูดิเพราะว่ามันไม่ได้รับการบำรุงนึกออกไหมมันแบบค้างมาแล้ววันหนึ่งอะอีก็เลยจะฉีดสเปรย์อันนี้นะคะเป็น oil mist ของ Schwarzkopf ฉีดลงไป คือมันแบบเป็น oil เลยอะแต่ว่ามาเป็นสเปรย์ ยังไม่พอเสร็จแล้วก็จะเอา oil อีกอันนี้เป็นตัว argan oil นะอันนี้นะคะผมมันก็จะแบบชุ่มชื้นขึ้นนะมันก็จะไม่ได้แห้งกรังแบบตอนแรกแล้วดูดิเห็นปะ ระหว่างที่รอ oil มันซึมผมนะคะอีฟก็จะทาครีมกันแดดแต่งหน้าไว้ก่อน วันนี้ใช้เป็นของอันเนี้ย Dermalis อีฟว่าเนื้อมันดีนะ เนี่ยเป็นกันแดดที่แบบเนื้อเบาแล้วก็ไม่มัน แล้วเพื่อความรวดเร็ววันนี้ก็จะลง cushion เลย โอเคกลับมาที่ผมต่ออันนี้เสียบไอ้นี่ไว้อะที่ม้วนผมไว้นะคะแล้วก็ออกมาเดี๋ยวเราจะมาใส่ผมอีกแล้ว <laughs> ตัวนี้มันจะเป็น Smooth Infusion นะคะเป็นตัวที่แบบช่วยจัดแต่งทรงผมของ Aveda อันนี้ดีมากม้วนผมแล้วแบบทำให้ผมอยู่ทนนานขึ้นแล้วก็มันจะแบบเป็นธรรมชาติอะ อิบชอบมากๆเลยตัวเนี้ย ต่อมาค่ะทาแป้งฝุ่นนะคะ โอเคตอนนี้ผมเราก็ได้ที่แล้วนะเริ่มหมาดๆแล้วแล้วก็ม้วนผมแล้วคือวันที่เราไม่ได้สระผมอะเวลาม้วนแล้วมันจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ มันจะแบบไม่ค่อยลื่นอะอีบอกไม่ถูกเพราะผมมันแห้งมั้ง เราก็จะม้วนแบบนิดหน่อยอีก็จะม้วนแบบว่าไม่ได้แช่มันไว้นานมากนะ จริงๆแล้วอีก็ทำผมไม่ค่อยเป็นหรอกอีก็ม้วนได้อยู่แค่ทรงนี้แหละ ทำไปนานๆไม่รู้ทุกคนจะเบื่อกันหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้จะทำทรงอะไรอะ แล้วก็ช่อสุดท้ายเนี่ยเราก็จะทำการรวบตึงนะคะ ม้วนไม่หมดเลย ทั้งก้อนนี้เลย ชึงนี่นะทุกคนแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ทีนี้เวลาเราไม่สระผมเนี่ยตรงโคนมันจะแบบโอ้ฟีบมากนะคะเราก็ต้องทำการยีมันแบ่งแบบเป็นชั้นๆไม่ต้องหนามาก เนฟก็จะสับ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 ผมลงไปอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรหนักหนาหรอกก็ให้มันชิดๆโคนเอาไว้ให้มันยุ่งๆอยู่ข้างในอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยลงมา ฮึง เราก็จะดูแบบว่าผมหนาแล้วดูมีเนื้อผมมากขึ้นแหวกขึ้นมานะจ๊ะ อันนี้คือถ้าคนผมแห้งอะมันจะยีง่ายมากเลยไง ผมมันก็จะมีแบบช่อดื้ออยู่วันนี้ที่มันไม่ค่อยจะเป็นทรงนะคะเราก็ม้วนมัน ปึ๊บม้วนเปิดอย่างนี้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันดีกว่านะคะเขียนคิ้วกันก่อนเลยก็จะใช้ของ Coslook ทาตาในวันนี้นะคะใช้ของ Nario Larias อีว่าสีนี้มันก็โอเคนะมันจะเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลนะ ลืมบอกอันนี้ใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะมาเขียนขอบตา อีจะเขียนแค่ข้างหลังอะไม่ใช่ข้างหลังสีหางตา แล้วก็เอาสีขาว โอเคทาแค่นี้ก็พอเดี๋ยวสวยไป <laughs> แล้วก็ใช้อันนี้ค่ะของ Stila อยากให้เข้าไทยเร็วๆมากๆเลยอยากได้ แต้มๆลงไป ปึ้ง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  อีว่าทาเดี่ยวๆมันนะไม่ค่อยสวยแต่ว่าพอทาทับอายแชโดว์อีกทีหนึ่งอะสวย กรีดอายไลเนอร์เรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็จะมาติดเทปตาสองชั้น นี่ติดแล้วเรียบร้อยแก้มกันนะคะวันนี้ใช้ของตรีสีแบบน่ารักเนาะ สีมันแบบเข้มมากเลยนะทุกคนอีว่าตลับนี้เนี่ยใช้แบบจนถึงลูกบวชยังไม่หมดเลยอะ ทุกคนไฮไลท์ Sleek ตลับนี้มันแบบ มันสุดยอดมากมันเงามากมันแบบ เดี๋ยวนี้ทาลิปมันนะคะอันนี้เป็นของ Kiehl's แล้วก็จะต่อด้วยลิปแมท ขนตาวันนี้ใช้อันนี้เลย Super Mom S203 นะคะ ยาวกว่าผมอีก แต่ว่าอยากติดนะรู้สึกว่ามันฟูดี ต่างหูวันนี้ไว้ใส่อันนี้ดีกว่า เป็นแบบสีชมพูอันเดียวที่มี จริงๆอ่ะอีฟเป็นคนชอบสีชมพูนะ แต่ว่าของส่วนตัวที่อีฟมีไม่ค่อยมีสีชมพูเลย พวกของแต่งตัวกระเป๋าอีฟก็ไม่มีสีชมพู ก็มีแค่ใบเดียวเป็นสีแบบชมพูอ่อนอันนั้นอะแล้วก็ ต่างหูแล้วก็ไม่มีสีชมพู เสื้อผ้าสีชมพูยิ่งไม่มีเลยทำไมไม่รู้เหมือนกัน แต่งหน้าอะไรก็ไม่ค่อยชอบทาตาสีชมพู แต่ว่าเวลาแบบของไปเจออย่างเงี้ยจะชอบสีชมพูนึกออกปะมีความงงมีความย้อนแย้งในตัวเอง <laughs> วันนี้อยากให้ตัวตรงนี้มันเงาเงาอ่ะเดี๋ยวจะเอาสลีกอันนี้นะคะปัดไปด้วย ใช้สีอะไรดี เอาสีนี้ดีกว่า โอ้เงา นี่จะขึ้นชกหรือเปล่าเนี่ยเงาขนาดเนี้ย ดูดิ โอ้ my god หน้าเงาแล้วตัวก็ต้องเงาด้วย นมก็ไม่ค่อยมีนะคะ ไม่เป็นไรเราภูมิใจในความจอแบนของเรา เดี๋ยวนี้เขาฮิตผู้หญิงนมไม่ต้องใหญ่มากกันนะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ออกจากบ้านได้ แน่นพอ หอมกลิ่นเหมือนกุหลาบ ซึ่งความจริงเนี่ยเขาได้ถ่าย ก็ชุ่มชื้นดีนะ เหมาะกับวันที่ปลายผมแห้งๆอย่างเงี้ย ไม่ได้สระผมด้วย โบกมือหน่อยค่ะน้องจอย ตอนนี้เราไม่ได้เป็นแฝดกันแล้วนะ เพราะว่าเราคนละสีแล้ว
แต่ว่าเจอลูกค้าที่น่ารักแล้วก็
ครับ
แบบว่าสนุกมากๆตอนถ่ายแล้วก็ตอนถ่ายเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆค่ะแล้วก็
เออ
มันต้องสะบัดนะคะแล้วก็เราก็ทาเนี่ย pink oil ทั้งวันเลยแล้วมันก็หอมคือทั้งเซตอะหอมทั้งเซตเลยค่ะ
เออ ครับงั้นเรา
เพราะคนปกติจะคิดว่าถ้าใส่
เออ
oil แล้วโหผมมันจะฟีบแบนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ที่จริง
ครับ
เอาไปให้ร้านลงให้ได้เนาะ
จะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน
ทุกคนสอนไปได้เลยจ้า
วันนี้เขาให้ทำมงกุฎดอกไม้เลยดูซิจะรอดไหม นี่จัดไปจัดมาไม่ใช่มงกุฎแล้วเหมือนแบบ ทำช่อดอกไม้
โอเค Evefee Makeup จ้าได้รับไปเลยนะครับกับ Polaroid Snap นั่นเองนะครับถ่ายภาพขึ้นมาก็ปริ้นออกมาได้เลยนะครับสองสาวด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์จาก loreal extraordinary oil Pink
ตั้งแต่ได้พบกับเธอ เรื่องจริงกับความรัก เกิดขึ้นมาทั้งตา โอ้ยหยุดชีวิตหยุดกับคน เราไปจะดีสักแค่ ไหน หยุดหยุดความรักที่หัวใจ หยุดอยู่ที่เธอคนเดียว
ปรบมือหน่อยค่ะนี่เป็นวิดีโอ
อ๋อสวัสดีครับ